แนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันนี้ได้เด่น ห้า รอง สอง ครับผม ตัวเน้น ห้าสอง กับ สองเจ็ด นะครับ เด่น ห้า รอง สอง เน้น ห้าสอง กับ สองเจ็ด รายละเอียดติดตามรับชมในคลิปได้ครับผม
คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เข้ามาแล้วรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับผม สำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม ก็สำหรับท่านไหนนะครับผมที่ต้องการสนับสนุนการทำคลิปวิดีโอของอาจารย์เย่ครับ ก็สามารถสนับสนุนได้ที่คำว่าขอบคุณครับผม กดเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผม แล้วก็สามารถซื้อ Super Thanks ครับผม ส่งเป็นกำลังใจให้กับอาจารย์เย่ได้ครับอาจารย์เย่ก็ขอขอบพระคุณนะครับผมสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนวทางลาวสตาร์ครับผม คลิปแนวทางลาวสตาร์นะครับผมประจำวันที่ สาม ครับผม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ สำหรับแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ครับผม ตามสูตรที่เรามี วันนี้ได้เด่น ห้า ครับผม เด่น ห้า รองเป็น สอง นะครับ เด่น ห้า รอง สอง ครับผม เด่น สาม ตัวครับผม เด่น สาม ตัววันนี้นะครับผม หนึ่ง ห้า สอง ครับ ส่วนรอง สาม ตัววันนี้ครับผม ส่วนรอง สาม ตัววันนี้นะครับผม สาม สอง เจ็ด ครับผม หนึ่งห้าสองกับสามสองเจ็ดนะครับผม ต่อไปก็จะเป็นสองตัวเด่นครับผมสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม เราก็จะเอาหนึ่งห้าสองครับผมสามตัวเด่นครับแล้วก็สามสองเจ็ดครับผมสามตัวรองนะครับผมมาตัดครับผม ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผม ท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นห้านะครับผมเด่นห้าเด่นสามตัวหนึ่งห้าสองครับ ก็จะตัดสองตัวเด่นได้ห้าหนึ่งครับผม ห้าหนึ่งกับห้าสองนะครับผม ส่วนรองครับผมรองสองนะครับผมรองสองรองสามตัวสามสองเจ็ดครับผม ก็จะตัดสองตัวรองได้สองสามครับผม สองสามกับสองเจ็ดนะครับผม ต่อไปเป็นตัวกันนะครับผมตัวกันวันนี้ก็จะมีตัวกันจากชุดเด่นครับผมหนึ่งสองครับ ตัวกันจากชุดเด่นหนึ่งสองนะครับผมแล้วก็จะมีตัวกันจากชุดรองด้วยครับผมสามเจ็ดครับผม แล้วก็สำหรับวันนี้มีรองสองนะครับผมมีเลขสองเข้ามาด้วยก็จะมีเลขเบิ้ลครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผม ตัวกันมีหนึ่งสองครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นหนึ่งหนึ่งด้วยนะครับผม ชุดรองมีสองสามครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นสามสามด้วยนะครับผม ชุดรองมีห้าสองครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นห้าห้านะครับ แล้วก็ชุดรองมีสองเจ็ดครับผมเลขเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับผม วันนี้ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้ครับผม ตัดเลขเสร็จหมดแล้วก็จะได้ตัวเลขประมาณนี้นะครับผมก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับแนวทางลาวสตาร์ครับผม ประจำวันที่สามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับผม วันนี้ได้เด่นห้ารองสองครับผม เด่นสามตัวหนึ่งห้าสองรองสามตัวสามสองเจ็ดครับผม เด่นห้ารองสองนะครับเด่นสามตัวหนึ่งห้าสองรองสามตัวสามสองเจ็ดครับผม เด่นสองตัวนะครับผมห้าหนึ่ง ห้าสอง รองสองตัวสองสาม สองเจ็ดตัวกันเป็นหนึ่งสองกับสามเจ็ดครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับห้าหนึ่ง ห้าสอง รองสองตัวสองสาม สองเจ็ด ตัวกันเป็นหนึ่งสองกับสามเจ็ดครับผมระวังเลขเบิ้ลด้วยนะครับผมหนึ่งหนึ่ง สามสาม ห้าห้าแล้วก็เจ็ดเจ็ดครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นห้ารองสองนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นห้ารองสองก็นำไปใช้ได้เลยครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผม สำหรับตัวเน้นในวันนี้นะครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสองครับผม ห้าสองกับสองเจ็ดนะครับ สำหรับตัวเน้นในวันนี้ครับผมแอดก็จะขอเน้นไปที่ห้าสองกับสองเจ็ดครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับผม เป็นเพียงแค่คลิปแนวทางเท่านั้นนะครับตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผม ถูกอกถูกใจรบกวนขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับผมสำหรับผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของอาจารย์เย่ครับผม อาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางลาวสตาร์ในวันนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับผมสวัสดีครับ